เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2563 ครับที่โรงแรมนกยูงทองอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานรดน้ำสังและผูกข้อมือเนื่องในงานพิธีมงคลสมรสระหว่างนางสาวสวภากุลทนหรือผู้ใหญ่ป๊อปกับนายศักรินทร์ประคองศรีผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัท PROTEX GROUP จำกัดจากนั้นนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานมงคลสมรสโดยมีพันตำรวจเอกรณกรประคองศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีนายสมศักดิ์ประคองศรีกรรมการบริหารบริษัท PROTEX GROUP จำกัดผู้ผลิตและนำเข้าเครื่องจักรผลิตแพลนยางมะตอยพร้อมทางหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านสามหลังหมู่ที่ 12 ตำบลสระกรวดร่วมงานและร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากสำหรับนางสาวสวภากุลทนนั้นเป็นบุตรสาวของคุณแม่หนูเล็กกุลทนปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 บ้านสามหลังตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพส่วนเจ้าบ่าวนั้นนายศักรินทร์ประคองศรีปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัท PROTEX GROUP จำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตและนำเข้าเครื่องจักรผลิตแพลนยางมะตอยโดยเป็นบุตรชายของคุณพ่อสวัสดิ์และคุณแม่ภาคเพียรประคองศรีซึ่งเป็นสมาชิกอบต.สระกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์